How are you?
How old? You 18.
Really?
Yeah.
Really?
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way.
งาน ดี มา ติดนี่แบบ
Guess you're trying to stay strong and
ใครก็ได้ใคร ก็ได้
ใครก็ได้
fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray.
แดกยับอย่างอื่นยับด้วยป่ะ
อะไรนะครับผม
แดกยับอย่างอื่นยับด้วยไหม
อย่างอื่นไม่ยับครับผม
As you fade away.
เอส แค่แต่ละคนผู้ชายนี่แม่งคือแบบ แม่งน่าตาดีอะ
คำเตือน คลิปวิดีโอชุดนี้อาจมีภาพและเสียงที่มีเนื้อหาหยาบคาย เด็กที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำนะจ๊ะ ถ้าจะชม กูเตือนมึงแล้วเด้อ
เช้าวันนี้เป็นวันที่ 7 ธันวาคม แล้วก็เราอยู่กับคุณโอกุโบะนะครับผม
โอ้โหเอาเลยอ่ะ
พี่ปึ้งครับผม
ครับสวัสดีครับ
ก็กำลังจะเดินทางไปเกาะพะงันนะครับผม ถามว่าทำไมต้องไปเช้าๆแบบนี้นะครับผม เพราะว่าเรายังไม่ได้จองโรงแรม โอเค
จะได้ไหมอะโรงแรม
เอาเลยนะ
ได้ไหมโรงแรม
เราไม่รู้เลย
ว่าจะได้ไม่ได้อ้าวถ้าไม่ได้โรงแรมอ่ะ
ก็เย็ดแม่เดินหาครับ
<laughs> นอนหน้าหาดเหรอ
เดินหาดิ แต่ไม่แต่หาจนได้ละเพราะว่ามันมีโรงแรมหนึ่งที่ผมชอบไปชื่อว่า Sun Cliff Resort นะเขาเป็นโรงแรมประจำผม แต่ว่าคือในช่วงเดือนพีคๆแบบนี้ไม่แน่ใจเลยพี่
ก็ช่วงขับรถขับแล้วกันนะกูขอนอนก่อน
นอนไปเลยครับผม อ่ะ ตอนนี้นะครับผมด้วยเป็น high season ของไทยนะครับผม แล้วก็เดี๋ยวไปถึงท่าเรือ เราต้องขับรถจากภูเก็ตนะ แล้วก็เดี๋ยวไปลงที่ท่าเรือดอนสัก ตอนแรกก็กะว่าจะเอารถขึ้นเรือแต่ไม่น่าจะเอาละ
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away.
มีคนไทยบ้างหรือยังครับผมเมื่อ กี้ ไม่มี มีแต่ เราอะ
But I've known you too long, it hurts to watch your blue
ไอ้เหี้ย อากาศดีไหมเนี่ย
เฮ้ย
eyes fade to
กลัวอะไร
as you fade away. As you fade away.
Why you come here?
Yeah, full moon party, but also I have friends that back in San Francisco.
Uh-huh.
He lives here before, and he's like, this is the best island, and
Uh-huh.
he got so many friends here. There's actually that's yeah, he said, well, you won't find yourself here.
Ah, really?
<laughs> But he said there's better things. There's things better than full moon party.
Ah,
Yeah.
your accent is good.
My accent? Oh, I live in the States.
Pardon?
I live in the States, US.
Ah, okay. Yeah. And you come alone or you come with your friend?
I just come alone.
Really?
Yeah.
Oh, yeah. And before you come here, where you go?
I was just in Bangkok. I have four friends there.
Uh-huh.
Before Bangkok, I was in Bali.
Ah, Bali?
Yeah. Before Bali, I was in Hong Kong. Before Hong Kong, I was in San Francisco.
Ah. Oh shit.
นี่เดี๋ยวเราทำอะไรต่อครับ เดี๋ยวเรา
We gonna go Halin Beach, bro. With สองแถว How to say สองแถว
มินิบัส
ฮะ
บัส
<laughs> ได้ที่พักแล้วครับผม โอ้โห เรียกว่า
เกือบไม่ได้นะ
เฉียดฉิวมาก ดีนะที่แบบ เรามากันที่เดิมครับ Sun Cliff Resort นะครับผม อ่ะ ห้องวันนี้ครับผมไม่เหมือนห้องวิวทะเลที่เราเคยมาอยู่ แต่ว่าก็อยู่ได้ดีกว่า เพราะว่าด้วยมันเป็นเดือนที่พีคที่สุดของพะงันนะครับผมก็ได้ห้องนี้ราคาเท่าไหร่แล้วนะพี่
800
800 นะครับผมห้องนี้ปกติถ้าเป็น 800 เนี่ย ถ้ามาช่วงแบบไม่ใช่เดือนพีคๆนะก็จะได้แบบเห็นห้องวิวทะเลประมาณนั้นนะ นี่ครับผมก็เรียกว่าอยู่ได้ดีกว่า เพราะว่าเดือนนี้ด้วยมันเป็นเดือนธันวา แล้วก็คนก็ค่อนข้างที่จะเยอะมากนะครับผม เอ้ย บรรยากาศเมื่อกี้จากที่ดูเป็นยังไงบ้าง
ผมว่าคืนนี้มันแน่ แต่ก็นั่นแหละครับ ก็หวังว่าจะพอมีเอเชียให้ได้นี่บ้างนะ เพราะว่าฝรั่งไม่ใช่ type ผมเท่าไหร่ครับ
เย้เย้โชว์
เดี๋ยววันนี้คุณโชว์ลีลา ผมขอดูลีลาที่คุณบอกนักบอกหนานะครับ
ว่า
ว่าคุณเป็น King of Full Moon ใช่ไหม
ใช่ครับผม
เออไหนจัดให้ดูหน่อยนะ อันนี้ผมครั้งแรกนะครับ
โอเค What do you say?
I mean, for me this party, I just want to talk about the new people like เอาใหม่
No, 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 no. It's so bad.
<laughs>
สวัสดีครับผมก็ตอนนี้เราอยู่ที่พาราไดซ์บังกะโลนะครับ ก็วันนี้มา กินข้าวนะครับผมกับเพื่อนๆนะครับผม ต้องบอกอย่างนี้ก่อน บอกเรื่องอาหารในเกาะพะงันก่อนเรื่องของราคา ต้องบอกอย่างนี้ว่าราคามันอาจจะสูงกว่า
ท้องตลาด
ท้องตลาด a little bit นิดหน่อยครับผม เมื่อก่อนนี้ตอนกูมาครั้งแรกเมื่อ 10 ปีที่แล้วนะครับผม เวลามาพะงันกูแดกมาม่ากับไอ้น้ำพริก 7 บาทในเซเว่นนะครับผม แต่เดี๋ยวนี้ แม่งรู้สึกว่าเฮ้ยเออโอเคราคามันก็ไม่ได้แพงอาจจะเราโตขึ้นแล้วก็เหมือนกับเราทำงานอะไรพวกนี้เราก็เลยคิดว่า เออราคามันก็ เรามาเที่ยวอ่ะ เอออย่าไปเสียดายแม่งก็แดกไปเลยอยากกินอะไรก็กิน นั่นแหละ
แดกยับอย่างอื่นยับด้วยป่ะ แดกยับอย่างอื่นยับด้วยไหม
อย่างอื่นไม่ยับครับผม
ยังไม่เจอเอเชียนะเห็นแต่ก็ ดีอย่างตรงที่ว่าเออแม่ง งานดีนะ
โอ้พระเจ้าจอร์จ
อ่ะ มาให้คุณพูดถึงผู้หญิงที่นี่หน่อย
มันยอดมาก
ผมเห็นบ่อยแล้ว
โอ้ยงานดีเลยนะไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายนะ
ให้กี่คะแนนครับ
ผู้ชายไอ้เหี้ยแม่งแต่ละคนแม่งหล่อๆทั้งนั้นไอ้เหี้ยยอมรับ
แล้วหุ่น
เออ คือแม่งกูมาชั้นเดียวแบบนี้ กูมาแบบชั้นเดียวแบบนี้ ไม่สนครับไม่สนเดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวเจอกู
เออ เออ เย็ดเค
มันอยู่ที่ลีลาแล้วก็สเต็ป
นี่ อ่ะ
โมเยอะไอ้เหี้ย
สำหรับผู้หญิงอ่ะ
ผู้หญิงเหรอ ให้พูดตามตรงเหรอ
เออ
ถึงแม้ใครก็ได้ใครก็ได้
เย็ดเค
ใครก็ได้ ใครก็ได้จริงๆ
จริงถ้าพรุ่งนี้ไม่มีปัญหาเลย คือมันอาจจะ
มันเป็นเรื่อง
ธรรมดามาก
มันธรรมดามาก
ใช่ เออ ถ้าพรุ่งนี้ไม่มีปัญหาหรอกเราก็แบบ
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna
I would like to take photo with you เอาจริงไม่ต้องหรอก เออ ไอ้ เหี้ย
damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive and there's nothing that makes me happy. Oh, hold my beer for a minute. I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? Let's go! Hey! Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die, And this is my game to play, To claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun? I guess I'll try this, try that, might miss, gotta find what I'm good at. I guess I look here, look there, over where am I scared, where am I at? I gotta make it in this life, whatever makes me happy, know I'm doing things right. Sipping in the summer on a goose and Sprite, or find a nightclub for the end of the night, oh. And we all got dreams, we all want things. But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
ไปไหนต่อ
ไอตอนนี้ Jungle Party มัน
And do you believe
มีอยู่ หรือเปล่าตอนนี้
you can do anything?
กูไม่รู้เลยพี่
What you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be?
พาคุณโอกุโบะมา อุบาทโอ้โหดูแก๊งนี้ดิ อือหืออ่าฮะ เยสเค คุณโอกุโบะว่าไงครับผมเมื่อกี้
มีเอเชียมาบ้างนะ
แล้วก็
ประมาณสัก 5% จาก 100%
ได้หมดเลยไหมครับ
ได้หมดนะ
<laughs> เย็ดนอ สุดยอดเลยครับผมคุณโอกุโบะ
ว่าแล้วไอ้เหี้ย วันนี้ไทยคุณอย่างเดียวเลยครับ
อะไรนะ
ไทยคุณอย่างเดียวเลย
เอ้ยบ้า ผมวันนี้ผมมาเที่ยวผมมาติดตามคุณ
อ๋อครับผม
ผมไม่ยุ่งใคร
สาธุ999เดี๋ยวไปปลุกเหมือนกัน นี่ห้องมันนะครับนี่ห้องผมอยู่นู่น นี่ก็10 โมงกว่าแล้ว ดูแม่งยังไม่ตื่นเลย ของเขิงเฮียอะไร วางแบบ เฮีย นี่อะไรถุงยางด้วยเป็ดเมื่อวานเราแยกกันตอนไหนไม่รู้นะเฮ้ย
โอ้
ไปได้แล้วไอ้เหี้ย
โห
จะเที่ยงแล้ว เดี๋ยวลุกมึงใช้ถุงยางกับใครนะ
อย่างนี้อะไรบุหรี่ไฟฟ้าเอ้ยหัวบอด
นั่น ไอ้เหี้ยมีตั้ง 3-4 กล่อง
อืม
หมูดอใช้แล้วด้วย ไป
ไปไหนอ่ะ
ไปข้างนอกไปหาอะไรกินข้าวไป
ฝนตกนะ
หยุดละ ไป โอ้ วันฝนตกครับผม นี่กูเคยบอกมึงแล้วใช่ไหมว่า ถ้ามาฟูลมูนแล้วฝนตกหนักมากๆทำไง
ทำไม
เอ้า
อ๋อไม่อย่างนี้เขาเล่นของเว้ย
อันนี้คือเรื่องจริงหรือมึงโม้
นี่เรื่องจริง อ่ะวันนี้ฝนตกนะไปดูพยากรณ์อากาศเดี๋ยวพอเที่ยงคืนฟูลมูนนะ
ระวังรถระวังรถ
พอเที่ยงคืนนะ แม่งฝนหยุดเลย
จริงเหรอวะ กูกังวลก่อนมากูบอกมึงแล้วว่าแม่งฝนตกทำไง
เออ
เดี๋ยวรอดูครับว่าจะตกไม่ตกคืนนี้นะเป็นปาร์ตี้ฟูลมูน
ไม่ตก
ไม่ตกแน่นอนครับ 1,000,000%ครับ เพราะว่าเขาเล่นของ
เออเดี๋ยวกูก็รอดูนะแล้วนี่เราจะกำลังจะไปไหน
แดกดีครับผม
แดกข้าว
ครับ
ร้านน้องพม่า เมื่อวานพี่นูตไปจีบไว้ครับ น้องพม่าอายุ21ไอ้เหี้ยจะล่อแล้ว
No.
ฮะยุโรปไม่เอาแล้ว
เอาเอ้ยไม่ใช่
เอาเอเชียใกล้บ้านแล้ว เอาเอเชียใกล้บ้านแล้ว
จีบไม่ติดแม่งไอ้สัตว์ก็เอาพม่าแม่งเลย
เมื่อวานกูก็มันแล้วนะ
จริงวะ
ถาม bucket แบบนี้เอา4 bucket
เมาปะ
ฮะ
เมาปะ ไม่
เริ่ม แต่ว่ารู้สึกว่าตื่นมาแล้วมันไม่แห้ง
เออใช่
ตื่นมาไม่หนักหัวไม่อะไร
อืม แสดงว่าคุณ ถูกกับ bucket
ก็ถูก ได้ก็กินตั้งสมัยนู้นแล้ว
วันก่อนตอนผมมากับ ไอ้เบน ที่ผมเล่าให้ฟังอ่ะจำได้ไหมไอ้เบนเกาหลีอะเย็นแม่นี่มันนั่งอยู่ตรงเนี้ย
ไอ้เป็นเกาหลีอ่ะ
มันนั่งใส่นี่ล่วงลงมาฟัง <laughs> เย็นแม่หลังคาพังโดนจ่าย 4,000 เลยสัตว์ ไอ้เหี้ยบ้า
ไอ้เกาหลีตอนนี้มึงมากับเกาหลีมันสุดไหม
สุดอยู่นะ
มันสุดเหรอสาวๆมันเข้าหามันเลย
เออมันสุด เออแม่งไอ้เหี้ยด้วยเป็นเกาหลีอ่ะก็สาวไทยเข้าหมดอ่ะ
เหรอ
เออขนาดไม่หล่อนะ
มันถือว่าหน้าตาได้อยู่นะไอเบนอ่ะหน้าตาได้เลย
เออ อืมไม่เหมือนหมายถึงแก๊งมันอ่ะ
อ๋อ
ก็แบบมีคนแบบ อ้วนอ้วนอวบอวบ
ขึ้นชื่อว่าเกาหลีอะนะ
แต่ขึ้นชื่อว่าเกาหลีไอ้สัส คือแม่ง หญิงเข้าเลยอ่ะ
เมื่อวานกูว่า ไม่มีใครเข้าเลยล่ะ
นะ
<laughs>
ไม่มีใครเข้าดิเรามาเที่ยวกัน
ไม่เรามาปาร์ตี้เรามาปาร์ตี้
เราไม่ได้มาไอ้นี่ แต่เดี๋ยวคืนนี้น่าจะมัน
มึงมาหลายครั้งเลยใช่ป่ะเป็นเกินน่าจะเกิน20เลยใช่ป่ะ
ที่ไหนไอ้เนี่ย
ฟูมูลนี้น่าจะเกิน20ป่ะ
เกินไอ้เหี้ย30-40ได้มั้ง
ทุกครั้งมากับเพื่อนมา มึงเคยมาแบบเดี่ยววะเดี่ยวแบบคนเดียว
เคยมา
หรอ
อืม
A few inches later.
ก็ ตอนนั้นมีอยู่ครั้งหนึ่งไอ้เหี้ย นี่ถ้าสมมติว่าได้ห้องตรงนี้นะ แล้ววิวไอ้เหี้ย
ค่าไหนดี
ฮะ
ค่าไหนดี
ท่าทีระเบียง ไอ้เหี้ย ในหัวนี่คิดแต่เรื่องอยู่ไอ้สัส
คนเรามันต้องสืบพันธุ์ปะ
<laughs> คืออย่างนี้ครับผมเราเห็นหลายๆคนที่มาเนี่ยส่วนใหญ่เข้ามาคนเดียวใช่ไหมแล้วเมื่อกี้เรานั่งกันที่รีสอร์ทพอเข้ามาคนเดียวปุ๊บเขาก็จะทักทายกันเลยไฮ
มันก็นั่งจอยกินข้าวด้วยกัน
เออนั่งกินข้าวด้วยกันส่วนใหญ่ก็เออนั่นแหละก็ สไตล์มาคนเดียว ส่วนกูกับพี่ปึงนี่ พูด
ไม่เขาก็เข้ามาคุยมันก็ friendly กันหมดแหละ
เออ
แต่ก็มันเป็นเรื่องธรรมดานะ
เออ
ที่เพศตรงข้ามมันก็แบบดึงดูดกันมากกว่า
เออ เออ คือเหมือน เราก็คิดกันว่า ไอ้เหี้ยมันจะต่อที่จบ
จบก็ดีไม่จบก็แยกย้าย
ไม่จบก็หน้าหาดดิ คิดแต่เรื่องนี้ไอ้เหี้ย
ไม่แต่มันคิดแต่เรื่องนี้เหี้ยมันเป็นเรื่องจริงเว้ยที่คนเขาก็ไม่พูดกันน่ะ
อ๋อ
ได้แต่คิด
อ๋อ
แต่แม่งเรากูพูดเนี่ย มันก็เลยกลายเป็นว่ากูอุบาทอยู่ตลอดเวลา
ไอ้เหี้ย
การที่แม่งมาเที่ยวคนเดียว
อืม
แล้วเจอผู้หญิงที่เขามาเที่ยวคนเดียวแล้วเราถูกใจ
อืม
แม่งร้อยทั้งร้อยมันก็คิดไปถึงเรื่อง บนเตียงแล้วไอ้เหี้ย
เรื่องสืบพันธุ์เหรอ
ได้ก็ได้ไม่ได้ก็ ไม่ได้ก็หาไม่
อืม สุดยอดครับผม คุณนี่มัน <laughs> โอ้ที่หมายถึงว่าสุดยอดอุบาทสุดยอด
ไม่ใช่
เออ โอเคนี่ก็เป็นช่วงเวลาเย็นแล้วนะ ฝนก็หยุดแล้ว ตอนนี้เราก็เดี๋ยวไปเตรียมตัวอาบน้ำ พักผ่อนสักหน่อยทำงานสักนิดนะครับผม พี่แม่งเขาจะมองว่าเราเป็นเกย์ป่ะ พี่
ไม่สไตล์เราไม่ใช่เกย์
อ๋อ
มึงกลัวอะไรแต่สไตล์มึงอะได้อยู่
อ่า
วางว่ามองไหม มึงชนปุ๊บมึงอะไรหักสักนิดนี่
โอ้ยพี่ Hello, are you here?
Yeah, we're here.
Okay. Where you from?
Sweden.
Sweden?
Yeah.
Oh, nice. Yeah. Sorry?
No, we just. I spoke to her.
Oh, okay.
Yeah, where are you from?
<laughs> I'm Thai.
Yeah, you're
This one is first time?
First time.
First time you come here, right?
Yeah, in Thailand.
Ah, okay. How are you? Sorry, I can ask you. How are you?
Yeah, we're good. How are you?
Me?
Yeah?
28.
Ah, how old?
Yeah.
We're 20.
Are you 20?
20, yeah.
Okay. Nice to meet you.
Me too.
Yeah. เมื่อกี้เจอคนข้างห้องนะ อย่างสวย สวยมาก เดี๋ยวไปบอกพี่ปุ้นก่อน ตามสไตล์เลย แกผ้าอยู่ไหม
ทำไม
เห็นไหมยังสวย สี่คน
เออ
ไอ้สัส
ใจเย็นนะ
สวีเดน
กำลังแต่งหน้าเตรียมออกปาร์ตี้แล้ว
ยอด กี่โมงพี่ ไอ้นะ อ่ะ
Let's go. I wake up to a little bit of drool on my pillow, feel like it's gonna be a bad day. Yeah, I'm tired of shit, and the coffee ain't hit yet, damn, ain't that great. I don't wanna go to work, cause my boss is a jerk, and I'm not even that paid. I need a change in my life, cause I don't feel alive, and there's nothing that makes me happy. Hold my beer for a minute, I'm about to quit my job, cash in for a ticket. I'm going on a trip and I don't plan to visit. I'm gonna stay there till I feel like I'm winning, oh. And this is just the beginning. I need a big change, help me feel like living. I need a big swing, home runs I'm hitting, and I'll never look back, moving on till I get it all. And we all got dreams, we all want things, but what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? And do you believe you can do anything? But what you gonna do for it? How you gonna move for it? What you gonna be? Let's go! Hey! Yeah, this is my life, my strife, my right to fight, to die on. And this is my game to play, to claim a brand new name, oh. And I ain't gonna lie to you, I'm a bit nervous that I might screw everything up that I've ever done. But what's the point of living if you ain't having fun?
เย็ดโนผมไม่อยากให้เชื่อเลยผมกลับตี 2ไอ้สัสผมมาตามพี่อ่ะ
ไม่มึงมาเอาปี้แล้ว
ไม่ผมมาตามพี่
คุยไอ้ห้องสาวข้างๆยาวเลย
จริงปะ จริงไหมนี่
ยาวเลยแบบไม่ยอม
ห้องข้างๆเนี้ยนะ
ได้ยินเสียงยาว
แล้วผมพูดกับมันรู้เรื่องเหรอ แล้วไม่แล้วมันอยู่หน้าห้องเหรอตอนผมมา
ไม่รู้อ่ะมันอยู่ห้องไม่อยู่
ทั้งหมดเท่าไหร่นะ2,000
First full moon กูไอ้เหี้ย Yeah, I know. See that. ไม่ต้องตกใจนะครับ ทำไมเรามีแต่ภาพเดินทางกันแบบนี้ไม่มีภาพปาร์ตี้ เพราะว่ากูนอนแต่5 ทุ่มแล้ว